สวัสดีครับเพื่อนๆคนรักหนังและก็คนรักซีรีส์ไทยและซีรีส์เทศทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยถึง The Gift Graduate นะครับ หรือว่านักเรียนพลังกิฟต์ซีซั่นสองนะครับ อี พี หนึ่ง นะครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่า The Gift กลับมาแล้วนะครับ โดย on air คืนวันอาทิตย์เวลา สองทุ่มครึ่งนะครับ ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม แล้วก็มีการ rerun ทางช่อง ไลน์ ที วี รวมถึงอาจจะมีช่องทางอื่นในการรับชมนะครับ หนังจะมาทุกวันอาทิตย์นะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วส่วนตัวเป็นแฟนคลับของซีรีส์ The Gift อยู่แล้วนะครับ The Gift เนี่ยก็คือการนำเอา Mutant หรือว่าแบบ เอ่อ X-Men เวอร์ชันวัยรุ่นนะครับ มาถ่ายทอดให้เข้ากับบริบทสังคมไทยนะครับ โดยให้ตัวละครเหล่านี้เข้ามาอยู่ในโรงเรียนนะครับ แล้วก็มีการจำลองสถานการณ์ในโรงเรียนให้เหมือนกับอยู่ในสังคม หรือพูดง่ายๆนะครับ หนังเรื่องนี้อาจจะมาก่อนการเล็กน้อยนะครับ เหมือนเขามีอำนาจพิเศษนะครับ หรือมีพลังจิตอ่านอนาคตได้นะครับ เลยทำให้รู้ว่าพศนี้จะมีเรื่องการเคลื่อนไหวของบรรดานักเรียนนักศึกษาต่างๆนะครับ หรือจริงๆแล้วก็คือ The Gift เนี่ยก็คือเยาวชนปลดแอ๊กนั่นเองนะครับ หรือว่าจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ The New Mutant ก็ได้นะครับ เป็นเรื่องของตัวละครนักเรียนวัยเรียนมัธยมปลายนะครับ ที่มีพลังพิเศษและก็โรงเรียนเขาก็จัดคลาสกิฟต์ขึ้นมา เพื่อให้เด็กพิเศษเหล่านี้ได้เข้ามาเรียนด้วยกัน แล้วก็ได้พัฒนาเพิ่มพูนความสามารถประสิทธิภาพในการ ในการควบคุมดูแลพลังของตัวเองนะครับ เพื่อให้นำมาใช้อย่างถูกวิธีเพื่อใครบางคน อันนี้ก็ต้องไปดูกันเองนะครับสำหรับ The Gift Graduate เนี่ยเป็นซีซั่นสองนะครับ แล้วก็เป็นการดำเนินเรื่องต่อจากภาคแรกนะครับ ที่ภาคแรกเนี่ยตัวละคร The Gift เนี่ยลุกขึ้นมาที่จะโค่นล้มระบอบความไม่เท่าเทียมกันของสังคมโรงเรียนนะครับ และจบด้วยความพ่ายแพ้ของบรรดาเด็กแก๊ง The Gift นะครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้ก็คือบรรดาผู้ใหญ่แล้วก็ผอ.แล้วก็หน่วยงานบางอย่างของโรงเรียน หรือพูดง่ายๆก็คือผู้มีอำนาจในสังคมนะมีกำลังที่กล้าแข็งนะครับ ขณะที่น้องๆ The Gift เนี่ยยังไม่กล้าแข็งพอที่จะต่อกรกับบรรดาผู้ใหญ่สกปรกใจโสโครกเหล่านั้นได้นะครับ ก็ต้องชมนะครับ ภาคแรกเนี่ยจะเป็นการปูตัวละครที่มาจากเด็กที่ไม่รู้อะไรเลยนะครับ จากที่ไม่ไม่เคยมีความสามารถ ไม่มีพลังพิเศษ ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ และค่อยๆเรียนรู้พลัง ค่อยๆรู้ว่าบางคนอาจจะมีพลังที่ดูดูเหมือนไม่มีพลังนะครับ บางคนอาจจะมีแค่ความพิเศษบางอย่าง ซึ่งเราอาจจะมองแล้วว่าอาจจะไม่มีประโยชน์อะไรกับชีวิตเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดได้ดูจริงๆ ถ้าเกิดได้เรียนรู้จริงๆ ได้ศึกษา ได้มองเห็นตัวตนจากมุมมองจากคนนอกเนี่ย เราจะรู้ว่าพลังพิเศษที่เขาดูคิดว่าตัวเองไม่มีพลังพิเศษเลยนะ จริงๆแล้วมันมีมันเป็นความพิเศษที่แบบ มากๆนะครับ ซึ่งแต่ละคนน่ะอาจจะมองความพิเศษของตัวเองอ่ะเป็นแง่ลบ เป็นความบกพร่อง เป็นข้อด้อย ทั้งๆที่จริงๆแล้ว ทุกสิ่งอย่างในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นพรสวรรค์หรือความสามารถหรืออะไรต่างๆนะครับ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะจับข้อดีของสิ่งเหล่านั้นเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตได้ยังไงนะครับ และ <coughs> ถึงภาคแรกเนี่ยตัวละครจะจบด้วยความพ่ายแพ้นะครับ แล้วก็ผ่านเหตุการณ์มาหนึ่งปีโดยไม่ไม่มีการมีห้องกิฟต์ แล้วก็ตัวละคร เด็กกิฟต์ก็ต้องอยู่กันอย่างหลบๆซ่อนๆ ซีซั่นสองนี้เป็นการเปิดฉาก The Gift รุ่นใหม่นะครับ ก็จะมีการ <coughs> แนะนำตัวละครใหม่ๆที่มาจากเด็กม สี่ นะครับ มีตัวละครพระเอกรุ่นใหม่นะครับ นางเอกรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็มีตัวละครที่น่าจะเป็นตัวร้ายรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งข้อดีของ The Gift เนี่ยเห็นได้ชัดเลย ไม่ว่าจะเป็นภาคแรกหรือว่าจะเป็นภาค Graduation นะครับ ตัวละครมีเสน่ห์นะครับ มีตัวละครที่แบบเตะตาถึงจะดูแปลกถึงจะดู ดูธรรมดาหรือดูไม่ธรรมดาเนี่ย ตัวละครสังเกตนะครับ ตัวละครเรื่องนี้มีเป็นสิบเลยนะครับ แต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยแจกแจง character แจกแจงลักษณะนิสัยบุคลิกออกมาได้แบบละเอียดมากนะครับ ทำให้เรารู้สึกว่าเราหลงรักไปกับตัวละครได้ไม่ยากนะครับ ภาคที่แล้วเนี่ย เอาเอาง่ายๆว่าใครโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันก็เด่นหมดนะครับ การเปิดตัวละครทำได้ดีนะครับ แล้วก็การเริ่มปู เริ่มปู character ใหม่ๆออกมานะครับ ว่ามีกระทรวง กระทรวงเวทมนต์กระทรวงศึกษาหรืออะไรมีรัฐมนตรีออกมามีการเล่นแง่การเมืองกันในบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคม และก็ตัวเด็กๆเองก็มีการเติบโต มีความพัฒนา มีการเรียนรู้ มีความแกร่งกล้าขึ้น และก็พร้อมที่จะเปิดใจรับกับคนรุ่นใหม่ ภาคแรก เอ่อ ภาคสองเนี่ย เอ่อ The Gift Graduation เนี่ย อาจจะยังไม่ได้มีสีสันอะไรมากมายนะครับ มีการเปิดปมบางอย่างเล็กๆ มีการ เอ่อ เปิดเผยเหตุการณ์อย่างน้อยๆ แบบ คือแบบเรียกว่าค่อยๆเปิดนะครับ แล้วก็ อาจจะทำให้เราค่อยๆรู้สึกว่าอยากติดตาม อยากลุ้น อยากดูว่ามันเป็นยังไงต่อไป อันนี้เป็นความเก่งของผู้กำกับ แล้วก็ทีมเขียนบทนะครับ แต่ที่ไม่ชอบเลยโฆษณาเยอะมากนะครับ แล้วก็โฆษณานานมากนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่ต้องติดตามนะครับ เป็นซีรีส์ที่แบบ เออ ดูแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะระทึกใจ มันน่าจะมีอะไรอยู่นะครับ และอีกอย่างหนังมีความพ้องกับ เหตุการณ์ปัจจุบันมากนะครับ อย่างที่ทราบว่าเด็กๆสมัยนี้ไม่ได้โง่ เด็กๆสมัยนี้ฉลาดกว่าผู้ใหญ่บางคนนะครับ และเด็กๆสมัยนี้มีการพัฒนาตัวเอง มีการเรียนรู้หาข้อมูล หา ข่าวสารแบบเขาสามารถที่จะ พัฒนาตัวเองได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับในขณะที่ผู้ใหญ่บางคนเนี่ยอยู่กับข้อมูลข่าวสารอยู่กับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์อยู่กับสิ่งที่น่าจะเป็นองค์ความรู้นะครับแต่ว่ากลับเชื่อแต่เรื่องงมงายเสพแต่ข่าวลุงพลหรืออะไรต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นข้อเปรียบเทียบให้เห็นว่าจริงๆแล้ว เด็กกับผู้ใหญ่เนี่ย บางทีเด็กอาจจะฉลาดกว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำนะครับแต่ก็เราก็ต้องมาดูกันว่าแล้ว The Gift Graduation จะพาเรื่องราวไปอยู่ในจุดจุดจุดไหนนะครับ ครับแล้วก็สังเกตว่าภาคแรกเนี่ยตัวละครจะดูเจียมเจียมอยู่แต่ว่าภาคพอภาคนี้ปุ๊บตัวละครเด็กม หก ที่แบบดูแบบ คือมาเป๊ะหมดเลยฮะคือเราก็เหมือนได้เห็นเพื่อนเก่าใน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 ความคุ้นเคยของเราว่าอ๋อนี่คือตัวละครที่เราแบบตัวละครที่เรารักตัวละครที่เราคุ้นเคยแล้วเราก็ได้เจอกับเพื่อนเก่าอีกครั้งนะครับแม้ว่าจะเป็นเพื่อนต่างรุ่นนะครับก็โอเคก็ แนะนำครับสำหรับซีรีส์นี้อาจจะเป็นภาคเปิดที่ไม่ได้แบบมีตัวละครใหม่เอออีกตัวหนึ่งอย่างโดนัทก็มาเล่นด้วยนะครับแต่ว่าก็ต้องดูกันต่อไปว่านางจะร้ายหรือนางจะดีหรือนางจะมาแบบไหนอย่างที่เขาบอกว่า ทุกคน อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกเขาพูดว่า เราต้องมีความลับเพราะว่าความลับคืออาวุธของเรานะครับก็ต้องไปดูว่าแต่ละคนเนี่ยจะมี การ พาตัวเองไปสู่จุดมุ่งหมายอย่างไรแล้วก็ความลับของแต่ละตัวละครเนี่ยจะเป็นยังไงก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่ต้องบอกว่าน่าติดตามที่สุดสำหรับรอบปีนี้ กับ The Gift Graduation นะครับให้สามดาวสำหรับตอนแรกนะครับก็ตอนหน้าเราอาจจะมาคุยกันใหม่นะครับก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับสำหรับแฟนซีรีส์อย่าลืมเปิดชมกันนะครับช่อง จี เอ็ม เอ็ม ที วี สวัสดีครับ